ดูสิ <laughs> แต่เราก็แบบ กินไปด้วย อันนี้เป็นร้านบราซิล แล้วก็กินขนมเป็น stick แบบนี้ ที่งานอัลบานี อยู่ใน Winter Tour วันนี้วันสุดท้ายแล้ว นี่ถ้าทำแบบ live stream เป็นนี่จะทำเลยนะ อร่อย อันเนี้ยมากินครั้งที่สองแล้วเนี่ย แบบกลมๆแบบเนี้ย มันจะแบบนุ่มๆ แล้วก็แบบ อร่อยเป็นชีส แบบเป็นแท่งก็มีแต่เป็นแท่งมันจะแข็งหน่อย อันนี้มันจะแบบนุ่มแข็งแข็งนอกแบบว่านุ่มใน
Auf geht's,
หวาดเสียว
sein
คนกรี๊ด
und fliegen Sie mit.
ให้ดูร้านบราซิล น่ารักไหมขนมหมดแล้ว เป็นแท่งยาวๆอ่ะ นี่ยาวเท่านี้ เดี๋ยวพาไปดู ร้านนี้ เนื้อก็น่าลองกินนะ เป็นเนื้อแบบสีเข้มๆหน่อยแต่ว่า ไม่ได้สั่ง มีถั่ว ร้านนี้น่ารักดูสิบราซิล ดูเจ้าของร้านก็สวย ก็ อันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรา อธิษฐานอยากจะได้อะไรสิ่งอะไรแล้วเราก็ผูกเอาไว้ที่ข้อมือแล้วก็จนกระทั่งแบบพยายามทำทำทำทุกอย่างจนกระทั่ง มันหลุดไปอ่ะเขาบอกว่าความสำเร็จของเราจะมาถึง นี่ขนมเมื่อกี้ที่สั่งกินไปเป็นแท่ง แบบนี้ แล้วก็อันนี้คืออร่อยมาก recommend เลย บราซิล
Wintertour Seite, jetzt absteigen.
Brazilian snack.